สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นะคะ วันนี้หน้าที่ เก้าสิบแปด จะเกี่ยวกับเรื่องนาทีแล้วก็วินาทีนะคะ จะมีการเปลี่ยนหน่วยจากนาทีเป็นวินาที หรืออาจจะเป็นวินาทีเป็นนาทีสลับไปสลับมานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งก่อน เขาบอกว่าเขียนเข็มนาฬิกานะคะ นี่เขามีหน้าปัดมาให้เห็นไหม จะมีรูปนี้กับรูปนี้ที่เราต้องเติมเข็มลงไปเนาะ แล้วก็เขียนบอกเวลานะ เวลาคือตรงไหน ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ นี่ตัวอย่างนะ นี่เวลา เวลาก็คือมันจะมีจุดใช่ไหมลูก จุดคั่นระหว่างชั่วโมงกับนาทีนะ นี่มีเติมเวลาอยู่สองอันนะ เสร็จแล้วก็บอกระยะเวลาด้วย ระยะเวลาคือตรงไหน ตรงด้านบนค่ะ นี่ไง ระยะเวลา จะไม่มีจุดนะคะ อ่ะ เราดูที่รูปแรกก่อนนะคะ เราจะเติมเวลาตามเวลาที่เขาบอกมาให้เรานะ คือ เก้านาฬิกาสามนาทีเนาะ อันนี้มันแค่สามนาทีนะ แสดงว่าเข็มสั้นอยู่ที่เลขเก้าอยู่เนาะ เติมเข็มสั้นก่อนนะคะ แม่ครูขอใช้สีดำเหมือนในโจทย์เลยนะ อ่ะ เก้านาฬิกาเนาะ เข็มหนาๆนะคะ คือเข็มสั้น ต่อมาเข็มยาวที่เท่าไหร่คะ เข็มยาวที่สามนาทีเนาะ ตรงนี้เลยนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม แม่ครูจะใช้สีดำเหมือนกันนะ แต่เป็นเส้นเล็กกว่านะ ไปที่สามนาที นี่ตรงนี้เข็มวินะคะ เราต้องเติมด้วยนะ นี่เติมให้เหมือนกันเลย ใส่สีแดงเนาะ โอเคนะคะ ให้มันตรงกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครูขอเติมเข็มวิตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ตรงกันจะได้เทียบเวลากันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเติมเวลาทีหลัง อ่ะ จากนั้นแม่ครูก็จะไปทำรูปที่สองต่อนะคะ รูปนี้ตรงกลางเลย รูปที่สองเขาให้เข็มเติมลงมาให้เราแล้ว เราก็ต้องไปตอบตรงไหนคะ ตอบตรงเวลาให้เขาว่ามันบอกเวลาเท่าไหร่ อ่ะ เราก็ไปเติมเนาะ เก้านาฬิกาเหมือนกันนะคะ เก้านาฬิกา กี่นาทีคะ นาทีมันอยู่ที่เท่าไหร่คะ เข็มนาทีอยู่ที่เลขหนึ่ง หนึ่งคูณห้าได้ห้าเนาะ ก็คือห้านาทีนี้นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้านาที ก็เขียนเป็นศูนย์ห้า อย่าเขียนเป็นห้าศูนย์นะ ต้องเขียนเป็นศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้านาที ถ้ามีใครหลงไปเขียนแบบนี้นะ มันจะหมายถึง เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ อย่าหลงเด้อ ใส่จุดศูนย์ห้านะคะ ทีนี้เราเติมเวลาทั้งสองอันแล้วคือ อันแรกแล้วก็อันที่สอง แสดงว่าเราสามารถหาระยะเวลาได้แล้ว หายังไงคะ ก็เอาเวลาตรงนี้ลบเวลาตรงนี้นะคะ จะรู้ว่าระยะเวลาทั้งหมดใช้ไปเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะมาเติมเสร็จตรงนี้เด้อ อ่ะ แม่ครูไปเขียนตรงนี้นะ เก้าจุดศูนย์ห้า เอาไปลบออกจาก เก้าจุดศูนย์สาม อ่ะเราก็ไปลบกันใช่ไหมคะ จริงๆเราไม่ลบกันก็ได้นะคะ เราไม่ต้องเอา เก้าจุดศูนย์ห้า ลบ เก้าจุดศูนย์สาม ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดูจากเข็มรู้แล้วเนี่ย มันเพิ่มมา หนึ่ง สอง ก็คือเพิ่มมาเท่าไหร่คะ สอง นาที นี่ตรงนี้นะ จากรูปแรกมาเป็นรูปที่สอง มันใช้เวลาในการที่เข็มยาวมันเลื่อนมาก็คือ สอง นาที เพราะเลื่อนมาสองช่องใช่ไหมคะ ทีนี้เขาให้ตอบระยะเวลาเป็นเท่าไหร่ลูก หน่วยเป็นวินาที เราก็ต้องมีการแปลงนะคะ อ่ะ เราต้องจำให้ได้นะว่า หนึ่ง นาที เท่ากับ หกสิบ วินาที เราจะเปลี่ยนจากอะไรลูก หน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก เปลี่ยนจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้การคูณ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นเนาะจากหนึ่งกลายเป็นหกสิบ หนึ่งนาทีไม่เท่ากับหกสิบ สองนาทีก็เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะคะ หรือเด็กๆจะเอาสองไปคูณกับหกสิบก็ได้นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะคะ อ่ะ ต่อมารูปที่สามรูปนี้นะคะ เราจะหาต่อเนาะว่า เอ๊ะ เราต้องเติมเข็มยังไงดี ทีนี้เขาให้ระยะเวลาเรามาเห็นไหมคะตรงนี้ แต่เราทำเข็มให้มันตรงกันแล้วใช่ไหมคะนี่ เราเติมเข็มตรงนี้ให้มันตรงกันแล้วที่ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะแปลงตรงนี้ให้เหมือนตรงนี้ลูก นี่ แปลงจากวินาทีให้กลายเป็นนาทีตรงนี้ว่ามันผ่านมากี่นาทีนะคะ เพื่อจะเติมเข็มยาวเนาะ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากวินะคะ ให้มาเป็นนาทีมันก็ต้องใช้การหาร หารด้วยหกสิบเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา สี่ร้อยแปดสิบ ไปหารด้วย หกสิบ นะคะ ได้เท่าไหร่ ถ้าแม่ครูปิดอย่างละตัวเนาะ เราจะท่องแม่หก คิดในใจหารสั้นนะคะ หกเท่าไหร่ลูก หก แปด สี่สิบแปด ใช่ไหม แสดงว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ แปด นาที ใช้เวลา แปด นาทีในการเลื่อนเข็มมานะคะ แสดงว่าตรงนี้นะ จากเดิมที่มันอยู่ที่เลขหนึ่งใช่ไหมคะ มันจะเลื่อนมาอีก แปด นาที เราทำยังไงคะ เราก็เลยเอา เก้าจุดศูนย์ห้า จากตรงนี้นะ มาบวกเพิ่มอีก แปด นาที บวกเพิ่มอีก แปด นาทีนะคะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก แปด บวก ห้า เป็น สิบสาม เนาะ แสดงว่าเวลาของนาฬิกาเรือนเนี้ย ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เก้านาฬิกาสิบสาม นาทีนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากบวกทำไงลูกก็นับเพิ่มมาอีก แปด นาทีก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ใช่ไหมก็คือเท่าไหร่ลูก ก็เป็น สิบสาม นาทีเหมือนกัน โอเค แล้ววาดเข็มสั้นเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะว่ามันผ่านมาแล้วเท่าไหร่คะ สิบสาม นาทีเนาะ แม่ครูว่าขีดหนึ่งตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่นะ สิบสอง นาที แสดงว่ามันต้องเลยเลขเก้ามาแล้วใช่ไหมคะ ประมาณหนึ่งขีด แม่ครูเลยจะไม่ขีดตรงเลขเก้าเป๊ะๆนะ จะขีดเลยเลขเก้ามาคือที่หนึ่งขีดนะคะ ตรงนี้คือเก้านาฬิกาเนาะ แล้วก็ขีดอีกเท่าไหร่คะ ไปตรง สิบสาม นาที เอาแม่ครูลืมเติมเลขเก้า อ่ะ แล้วก็ขีดไปตรงที่ สิบสาม นาทีนะคะ อ่ะอย่าลืมเติมคำตอบข้างล่างด้วยเนาะก็คือ เก้านาฬิกา สิบสามนาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองให้แสดงวิธีคิดนะคะ อาจจะทำไม่เหมือนแม่ครูก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าเด็กๆจะมีวิธีการในการหาคำตอบยังไงนะคะ เราไปดูที่ข้อหนึ่งกันเลยเนาะมา เขาบอกว่าเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งนะคะ มีความยาว สามนาที ยี่สิบแปด วินาที ถามว่าเพลงนี้มีความยาวกี่วินาที มันก็คือการเปลี่ยนหน่วยเนาะ เพราะตรงนี้ก็คือเป็นนาที แต่เขาถามเป็น กี่วินาที ตรงนี้เป็นวิอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตรงสีม่วงเนาะ แล้วค่อยเอาสีม่วงกับสีเขียวตรงนี้นะคะ มารวมกันก็จะกลายเป็นหน่วยวิที่เขาถามนะคะ เดี๋ยวแม่ครูเขียนเลยเนาะ ก็คือ สามนาที กับอีก ยี่สิบแปด วินาที ทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ตรงสีม่วงตรงนี้ให้กลายเป็นวินาที เราก็เลยทำอย่างนี้ค่ะ เอาสามไปคูณกับหกสิบเนาะ หน่วยตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ วินาที แล้วค่อยไปบวกรวมกับอีก ยี่สิบแปด วินาทีนะคะ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนหน่วยนะ เพราะว่ามันเป็นวิอยู่แล้วนะคะ ในวงเล็บหาคำตอบมาเนาะ หกคูณสามเป็น สิบแปด เติมศูนย์หนึ่งตัวก็คือเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที รวมกับอีก ยี่สิบแปด วินาทีที่เราไม่ได้เปลี่ยนหน่วยนะคะ เราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ ยี่สิบแปด วินาทีนะคะ เป็น สองร้อย แปด วินาทีนะคะ ไม่ยากเนาะ แค่เปลี่ยนหน่วยนะคะ ให้มันเป็นหน่วยเดียวกันแล้วค่อยมาบวกกันนะ ตอบเลขไทยด้านล่างนะคะ สองร้อย แปด วินาทีนะคะ ความยาวของเพลงลูกทุ่ง เดี๋ยวแม่ครูขอเลื่อนนะคะ ไปที่ข้อสอง ข้อสองจุดบอกว่าจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งขยายพันธุ์โดยการแบ่งตัวนะคะ จากหนึ่งตัวไปเป็นสองตัวนะคะ ใช้เวลา สองร้อยสามสิบห้า วินาที เขาถามว่าจุลินทรีย์ชนิดนี้ใช้เวลาในการแบ่งตัว กี่นาที กี่วิ เห็นไหมคะ จากคำถามที่เป็นวินาที ให้หาเป็นนาที แล้วค่อยเหลืออีกเท่าไหร่คะ เศษเป็นวินาที มันต้องเป็นการหารเนาะ เพราะว่าจาก หกสิบ วิใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่ครูเขียนให้นะ จากหนึ่งนาทีนะคะ เท่ากับ หกสิบ วินาที อ่ะก็แสดงว่าเราจะเปลี่ยนจากหน่วยลูกจากหน่วยวิใช่ไหมคะนี่มาเป็นนาที มันลดลงเนาะแสดงว่าต้องใช้การหารนะคะหารด้วยหกสิบเนาะ อ่ะแม่ครูเลยเขียนด้านล่างเป็นแบบนี้นะ สองร้อยสามสิบห้า เอาไปหารด้วยหกสิบเนาะ ก็จะรู้ว่ามันตอบเป็นเท่าไหร่นะคะครูตั้งหารให้ดูเลยเนาะ ตัวหารเป็นหกสิบนะคะตัวตั้งเป็นสองร้อยสามสิบห้า แม่ครูใส่หน่วยให้ด้วยวินาที จะรู้ว่าถ้าหารแล้วมันเหลือก็คือเศษยังเป็นวินาทีนะคะ แต่คำตอบตรงนี้หน่วยจะเป็นนาทีนะคะ พอเราหารด้วยหกสิบแล้ว หาหลักแรกไม่ได้ใส่ศูนย์ หลักที่สองก็ยังไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะหลักที่สามได้ไหมอ่ะใช้การปิดก็ได้นะคะ หกเท่าไหร่ใกล้ยี่สิบสามลูกหกสี่ยี่สิบสี่มันก็เกินเนาะ อ่ะได้เป็นหกสามนะหกสามสิบแปดก็คือเอาหกสิบ ไปคูณกับสาม เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นร้อยแปดสิบนะคะ ได้ร้อยแปดสิบลบกันมาสิเหลือเศษเท่าไหร่ อ่ะเหลือเศษห้าตรงนี้ มาเหลือหนึ่งตรงนี้เป็นสิบสามนะคะ สิบสามลบแปดเหลือห้า แสดงว่าคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่คะ สามนาทีกับอีกเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้าวินาทีนะคะ มาเขียนตอบเลยได้เป็น สามนาที กับอีก ห้าสิบห้า วินาทีนะคะ ในการแบ่งจากหนึ่งตัวกลายเป็นสองตัวนะคะ ะตอบด้านล่างนะคะตอบตอบ สามนาที กับอีก ห้าสิบห้า วินาทีนะคะ เดี๋ยวแม่ครูขอตีกรอบตรงนี้เนาะเดี๋ยวบางคนสับสนนะคะนี่ ตรงนี้ที่แม่ครูใส่กรอบนั่นคือแม่ครูทดเลขนะคะ เด็กก็ทดใส่กระดาษเศษเนาะ โอเคเราไปดูหน้าต่อไปเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อสามใหญ่นะคะหน้าบอลลูนเนาะหน้านี้เขาไปทำอะไรบ้างคะเขาบอกว่าให้เติมคำตอบและก็ระบายสีนะคะเพราะฉะนั้นแม่ครูขอไปเติมคำตอบด้านล่างก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจะมาระบายสีทีหลังเนาะโอเคไปดูข้างล่างกันเลยค่ะ เราจะมาหาคำตอบในตารางก่อนนะคะคือการเปลี่ยนจากหน่วยวินาทีเป็นนาทีแล้วก็เปลี่ยนจากนาทีเป็นวินาทีนะคะมีทั้งหมดอยู่แปดข้อนะคะเดี๋ยวแม่ครูขอเขียนตรงนี้อีกนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งนาที มันเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับ หกสิบวินาทีนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนหน่วยเนาะอย่างเช่นเขาเขียนว่าถ้าสองนาทีจะเป็นกี่วินาทีใช่ไหมคะเราก็ต้องเอามาคูณนะนี่เดี๋ยวแม่ครูยงให้ดู ตรงนี้มันต้องเอามาคูณนะคะคูณด้วยหกสิบ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจากวิมาเป็นนาที ตรงนี้เราต้องหารด้วยหกสิบนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ครูจะขอทำข้อหนึ่ง ข้อสาม ข้อห้า ข้อเจ็ดเนาะ เดี๋ยวครูจะเว้นให้เด็กๆหยุดคลิปวิดีโอค่อยทำข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อแปดนะคะ โอเค แม่ครูเริ่มข้อหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งนาที สามสิบหก วินาที คิดเป็นกี่วินาที ตรงนี้เขาจุดๆไว้นะ นี่ นี่เด็กๆดูนะว่า ตรงนี้เขาให้หน่วยเป็นวินาทีเหมือนกันอยู่แล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้นะคะ นี่ตรงที่แม่ครูขีดเส้นใต้ให้เนาะ อ่า เราก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งนาทีเป็นเท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบวิเนาะ นี่เราก็เอาหกสิบ ไปบวกกับสามสิบหกนะคะ ตรงที่ทดแม่ครูขอใช้สีน้ำเงินนะ คำตอบแม่ครูขอใช้สีแดงนะคะ ข้อนี้เลยเอามาบวกกันได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เก้าสิบหก วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไประบายสีทีหลังเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จทั้งหมดแปดข้อก่อนเนาะ ต่อมาของแม่ครูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม เขาถามว่า หนึ่งร้อยสิบวินาที คิดเป็นกี่นาที กี่วินาทีเห็นไหมคะ มันมีการเปลี่ยนหน่วยจากวินาทีมาเป็นนาที นี่จากวิมาเป็นนาที แสดงว่าต้องเป็นการหาร เพราะว่าหกสิบวิมันเท่ากับหนึ่งนาที มันลดลงเนาะ ก็เลยเป็นการหารนะคะ หารด้วยหกสิบเนาะ แม่ครูเขียนทดไว้ให้ดูนะ แม่ครูต้องทำแบบนี้เนาะ เป็นหนึ่งร้อยสิบ เอาไปหารด้วยหกสิบ จริงๆเราไม่หารก็ได้นะคะ เราสามารถตอบได้เลยอย่างเช่น นี่ หกสิบ หนึ่งเป็นหกสิบ คือหนึ่งนาทีแล้วนะ หกสิบสองเท่าไหร่ลูก มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ มันเกินเพราะเรามีอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นคำตอบเราได้แค่หนึ่ง อ่ะ ทีนี้ หนึ่งร้อยสิบ หักไปเป็นนาทีแล้วหกสิบใช่ไหมคะ มันเหลือเศษเท่าไหร่ลูก เอาลบกันเนาะ ลบกันมาก็เหลือเศษอยู่ห้าสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือเศษอีกห้าสิบ วินาที ข้อนี้เลยตอบเป็นหนึ่งนาทีกับอีกห้าสิบวินาทีนะคะ หรือใครจะตั้งหารก็ได้เนาะ จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าตั้งหาร อ่ะ หลักแรกหารไม่ได้ใส่ศูนย์ หลักที่สองหารไม่ได้ใส่ศูนย์ อ่ะ ทีนี้ก็ไปหาต่อว่าหกสิบเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยสิบ ก็ต้องหกสิบหนึ่งเป็นหกสิบ เพราะว่าหกสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมันเกิน อ่ะ ลบกันมาก็เหลือเศษห้าสิบ อ่ะ เห็นไหมคะ คำตอบเหมือนกันเนาะ จะใช้วิธีเหมือนแม่ครูแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย ทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะไปตั้งหารก็ได้นะคะ มาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ห้า นาทีกับอีก ยี่สิบเจ็ด วินาที คิดเป็นกี่วินาที อ่ะ แสดงว่าอันนี้มันเป็นวิกับเป็นวิเหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน เราเปลี่ยนเฉพาะตัวด้านหน้านะ แม่ครูขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะ เปลี่ยนเฉพาะตรงนี้นะ นี่ แล้วก็เอาลูกเปลี่ยนจากนาทีไปเป็นวิเนาะหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบ สองนาทีก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราก็เอาหกสิบไปคูณกับห้าเลยหกห้าเป็นสามสิบใช่ไหมคะเติมศูนย์ตัวหนึ่งเนาะเพราะว่ามันคูณด้วยหกสิบ จากนั้นเอามาบวกกับยี่สิบเจ็ดที่มันเป็นวินาทีอยู่แล้ว อ่ะคำตอบของเราก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดวินาทีนะคะ อ่ะเราไปดูข้อที่เจ็ดกันต่อเลยข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าวินาที คิดเป็นกี่นาทีวินาทีนะคะ แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็นนาที หกสิบวิเท่ากับหนึ่งนาทีเนาะแสดงว่ามันลดลงเนาะจากหกสิบมาเป็นหนึ่ง แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องเป็นการหาร แม่ครูจะเขียนแบบนี้ให้นะหนึ่งหกห้า เอาไปหารด้วยหกสิบนะคะ ทีนี้เวลาจะหาคำตอบเนาะ ทำนี้ก็ได้นะคะ หกสิบ หนึ่งเป็นหกสิบเราท่องสูตรคูณเลยหกสิบ สองก็เป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าหกสิบสามมันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมันจะเกินคำตอบเราได้แค่เท่าไหร่คะสองนาที เพราะสองนาทีมันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าสามนาทีมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมันจะเกิน จากนั้นนะคะเราก็เอาอะไรลูกเอาหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไปลบออกจากสองนาทีที่เราหักออกไปแล้วสองนาทีก็คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยยี่สิบที่เราหักออกไปนะคะ ก็จะเหลือเศษอยู่ห้าเหลืออยู่สี่ก็คือเหลือเศษอยู่สี่สิบห้าวินาทีนะคะ เด็กๆลงมือทำข้อสองข้อสี่ข้อหกข้อแปดนะคะ หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนเนาะ ทำเสร็จแล้วค่อยกดมาดูเฉลยนะคะโอเคลงมือทำเลยค่ะสู้ๆ น่าจะเสร็จกันแล้วเนาะเพราะว่าง่ายอยู่นะคะเพราะเปลี่ยนแค่วิกับนาทีนะคะสลับไปสลับมาเนาะโอเคแม่ครูขอเฉลยเลยนะคะข้อที่สองนะคะ เขาให้เปลี่ยนจากวินาทีเป็นนาทีเนาะนี่หกสิบวิเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งนาทีแสดงว่าจากหกสิบมาเป็นหนึ่งมันลดลงต้องเอาไปหารนะคะแม่ครูเขียนนี้ให้นะคะสองร้อยสี่สิบ หารด้วยหกสิบเนาะ หกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแสดงว่าได้เท่าไหร่ลูกสี่นาทีนะคะ เพราะว่าสองนาทีมันหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะสี่นาทีก็เป็นสองร้อยสี่สิบนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ เขาให้เปลี่ยนเป็นวินาที ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะเหมือนกันอยู่แล้วเปลี่ยนแค่เพราะตัวหน้านะ ขีดเส้นใต้ให้นะคะ เปลี่ยนเฉพาะสามนาทีตรงนี้เราค่อยเอาไปรวมกับสิบแปดวิเด้อ สาม หก สิบแปดก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวิเนาะ เอาไปบวกกับอีกสิบแปดนะคะ คำตอบที่ได้ก็เป็นเท่าไหร่ลูกรวมกันเป็นหนึ่งร้อย เก้าสิบแปดวินาทีนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จเนาะง่ายอยู่นะต่อมาข้อที่หกนะคะ เขาให้เปลี่ยนจากวินาทีเป็นนาทีเนาะก็คือเอาไปหารนะคะ แปดสิบ หารด้วย หกสิบใช่ไหมคะ อ่ะคำตอบที่ได้เนาะก็ต้องเป็นหกสิบ หนึ่งเป็นหกสิบ หักไปแล้วหนึ่งนาทีเนาะก็คือเอาแปดสิบ ลบออกไปหนึ่งนาทีก็คือหกสิบวินะคะ ก็เหลือเศษอยู่ยี่สิบวิ คิดในใจก็ได้นะคะไม่ต้องตั้งหารก็ได้เนาะ เนี่ยต่อมาข้อที่แปดนะคะเขาให้เปลี่ยนเป็นวินาทีเนาะอันนี้เป็นวิกับเป็นวิเหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะตัวด้านหน้าตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวแม่ครูขีดเส้นใต้ให้ เปลี่ยนเฉพาะตรงนี้เปลี่ยนจากนาทีให้กลายเป็นวินาที สองนาทีมีกี่วิลูกก็เป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปบวกกับอีกเท่าไหร่คะสี่สิบสามเนาะ บวกกันมาก็ได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ โอเคง่ายอยู่เนาะ จากนั้นเด็กๆก็ไประบายสีหน้าบอลลูนเลยนะคะระบายตามที่เราหาคำตอบมาได้เนาะแม่ครูขอเฉลยขึ้นภาพแบบระบายเสร็จเลยนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะ พอเราหาคำตอบครบแปดข้อแล้วนะคะก็มาระบายสีบอลลูนกันเลยนะคะอันแรกจะเป็นเขียวม่วงน้ำตาลฟ้าเหลืองชมพูส้มน้ำเงินนะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่การเปลี่ยนจากหน่วยวินาทีเป็นนาทีแล้วก็เปลี่ยนจากหน่วยนาทีเป็นวินาทีนะคะ โอเคเจอกันคาบหน้านะคะบ๊ายบาย